โอ้
ไม่ได้ดอก เนี่ยเนี่ย ล่มสามตีพุ่นนะแม่นบอก
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวโต๊ะวิ่งไปอันนั้นเกิน
ออกมาละ น้อง สามสโมก
อ่ะได้อยู่หลังเนี้ย
น็อกสอง
พี่พี่
ในที่เหลือละไม่ยังไม่อยากลง
มันอยู่ไอ้นั้นโกดังข้างหน้า
เข้าไปเลยฮะจ้าเข้าไปเลย
ทางทางซ้ายนี่ไม่ได้บ่น้อง
โกดัง นี่โกดังคอยนี้นี่นี่อยู่อยู่นี่พี่พี่พี่
โกดังโกดังนี้นะเมิดแล้วเลยโกดังข้างหน้าไปส่องโกดังเข้าไปเลยเข้าไปเลยมีแต่คนแหละเออ
มาไฟ ได้ได้โกดังนี้ได้โกดังนี้ได้
ตามแล้วน้อง เอาน้องเอาบ่
นี่แน่
อ้าลงแม่งปีนเลยเว้ย
เจ็บแห้งเจ็บแห้งเจ็บแห้งพี่นัดเดียวนัดเดียว
โอเคโอเคโอ้ยมันปีนผีปีนว่ะ
นัดเดียวนัดเดียวแห้งนัดเดียวแห้งเจ็บแห้ง
จักปีนนะเลย
มันอยู่ข้างหลัง ไม่อยู่ข้างใน
ความยาวความยาว
นี่ไม่อยากอาจารย์
ตายแม่งเอ้ยโอ้โทษโทษน้องไอ้ผีไปปีนนะ <laughs> แม่งกระโดดลงไปปีนขึ้นก็คือหลังคาเลย
ไอ้มันการระเบิด บอกเลยก็เลยก็เลยก็เลย
โดดลงบ่
ไอ้โดด
ยังอยากคอยโดด
โดดมันโดดแล้วเสียงอะไร
อยู่ห้องน้อยอยู่ห้องน้อยมันเจ็บมันเจ็บกูยิงมันอยู่ห้องข้างหน้ากูนี่หน้าบันไดตาย
เออ
ยิงผ่านสโมกเว้ย
เหลืออีกที่นึงเหลือที่บ้านผมมั้ง
ใจก็เก่งกับระดับ บ้านมากลางอ่ะนอกแล้ว
เหลือเฮือนฟัง
พี่ได้เนียดอยู่น้องเลย
โอเคเนี่ยเลย
เฮ้ยมันเห็น เพื่อนมาเขียวยังได้อยู่
ไม่หมดแล้ว
นี่เอา
ล้มล้มน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไว้เหลือเหลือเหลือตัวท้ายเหลือ
ล้มละ
เอาก่อนว่าพี่
จ้าจ้าเห็นละ
อ๋อน็อกโซน อยู่บันไดอยู่บันได
เออเออ
เยี่ยมซ้ำโ
อ๋อ
เฮ้ยโอ้
อ้ย
เฮีย
มันขำเลย
โอ้มึงคือสามวาบักกันนี่
กาซ้ำเลย
โลล้มล้มล้ม
เออ
สวย
เดี๋ยวพี่ดินข้างนอกลองวงเฮ้ยน้องหามุมดินเลยเดี๋ยวพี่จัดเธอเอง
ไอ้สองตัว
ลบหลังรถเนี่ยเห็นละ
สวยครับ
โอ้ปืนอาร์คือคีว่ะ
อ๋อมีชมอยู่ไอ้ ตีสุดท้ายบ้านนี้ตีสุดท้ายบ้านนี้ มันนอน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 
เฮ้ยจ้าจ้าเข้าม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 าดินเข้ามาดินเข้ามาดินบันไดทางนี้เออสวยบันไดบันไดบันได
เอามาเอามาเอามา
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง ล้มเหลือตัวหนึ่ง ล้ม
ความยาว
เฮ้ยเรา